ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ ยี่สิบแปด HB News พร้อมเสิร์ฟความมันให้คุณผู้ชมได้อินตั้งแต่วินาทีแรก ล็อก สิบสี่ ชีวิต บัญชีม้าหนีตายจากปอยเปต คุณผู้ชมครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา หน่วยทหารพราน กองกำลังบูรพา สกัดจับยกแก๊ง สิบสี่ ชีวิตที่บ้านผ่านศึกสระแก้ว เป็นปฏิบัติการที่โคตรจะเข้มข้น เกิดอะไรขึ้น เก้า คนไทย อ้างว่าหนีตายจากนรกปอยเปต พวกเขาถูกหลอกไปเป็นแอดมินเว็บพนัน และสแกมเมอร์ ต้องยอมจ่ายคนละ แปดพัน บาท เพื่อลักลอบกลับบ้านเกิด แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเจอหนังคนละม้วน ใน เก้า คนนี้ ห้า คนบัญชีธนาคารถูกใช้ก่ออาชญากรรมออนไลน์ไปแล้ว สามสิบสอง เคส นี่แหละครับ บัญชีม้าตัวเป็นๆ แก๊งสแกมเมอร์ฝั่งปอยเปตมันใช้คนไทยนี่แหละเป็นเครื่องมือ ส่วนที่เหลือ สี่ คนกัมพูชาต้องการมาทำงานซักรองเท้าที่ตลาดโรงเกลือ จ่ายค่าลักลอบคนละ ห้าพัน บาท พร้อมผู้นำพาชาวกัมพูชาที่รับจ้าง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สรุปทั้งหมด สิบสี่ คน ถูกทหารส่งตัวให้ตำรวจสภ.คลองน้ำใสดำเนินคดีลักลอบเข้าเมือง และเตรียมขยายผลล่าแก๊งบัญชีม้า นี่คือการตอกย้ำว่าการหนีตายอาจเป็นแค่ฉากบังหน้าของกระบวนการอาชญากรรมไซเบอร์ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ การอ้างหนีตายกับการเป็นบัญชีม้า มันแยกกันได้จริงเหรอ คอมเมนต์มาเลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ